ดีต้อนรับเข้าสู่รายการมุด Channel ครับ
นอนนอน
ตอนนี้เราจะมาพิสูจน์ว่าถ้าเกิดเรายิงปั๊มน้ำมันแล้วฮะ
ลมไหมพี่
เรายิงปั๊มแล้ว
ใจเย็นเลยเดี๋ยวผมไปละ
คนที่อยู่ข้างๆปั๊มจะตายหรือเปล่า ตอนนี้น้องไอครับเข้าเป็นตัวทดสอบครับนี่ฮะรอไหมครับขอครับ อยากรู้ครับว่าก่อนคุณจะตายคุณรู้สึกยังไงบ้างโอเคครับนอนนิ่งๆเลยครับ
คุณฟิลอยู่
อ่าทุกคน
ยิงแดง
แต่คุณจะยิงรถไอนะยิงให้โดนปั๊มนะ อยากรู้กันว่าไอจะตายหรือเปล่า
อยู่ไหนกันเนี่ย
อย่ากิ้งดิมึงมึงมึงอย่า
ยืนนิ่งเฮ้ยเฮ้ยนอนนิ่ง
อยู่ซื้อรถจักรเหรอ
เออตอนนั้นเอ้ยเออแล้วพอ เริ่มได้
แล้วแล้วเหลือง
ตัว
เหลือง เป็นยังไงบ้างไง
เป็นไงไอ้
อยู่
โอ้ยไม่ตายเลยเหรอ
โอ้ผลพิสูจน์เราก็ปรากฏว่าไอ้ตายจริงครับ
ไอ้คนเท่อะ
ไอ้เทพไอ้แม่งหล่ออ่ะไปเก็บของให้มันหน่อย
พี่น้องพี่น้องไม่จ่อพี่คนลุมบังศพให้น้องหน่อยพี่
เอ้ยเราเอ้ยมายืนมายืนมายืนไว้อะไรให้ไอ้หน่อยเรา มายืนไว้อะไรเกียรติยศอะ
ไอโด
ไอดอลไอดอลเรา
พี่ไว้อะไรให้ไอ้
ยืนมายืนไว้อะไรให้ไอ้หน่อย
ไอ้เหี้ยตอนจะหา
ไว้อะไรให้ไอ้
แม่งหายากชิบหาย
เอฟอะไรนะ เอฟหกนะ อะไร เอฟหก
สี่
นึกนกนี่กลางเลยครับอะไร
รอก่อนรอก่อน รอผมก่อน
โอ้ศพ
รอผมก่อนนะ
อ่ะส่งท้ายครับกระสุนซักแม็กครับให้คุณไอครับ
เอ่อคุณฟิลไอ้ซิกแดงยังฮะ
ครับไอ
ตอนนี้
อ๋อโอเคโอเค
ประมาณสักสามสี่ครั้งนะพี่
ผมเล่นด้วยกันแล้วผมยิงปืน
โอเคโอเคเดี๋ยวผมก็
โอ้
ครับผม
ยิงออกไปแล้วกันเลยพี่น้อง
โอเคครับ
ของแล้วไปไปเอาของมาให้เขาเหอะ
หายมาดิ โอเคครับเจอกันคลิปห้านะคลิปเกรียนๆแบบนี้
เว้นตัวจ้า
ฮะ